สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุกูสุขคนนะครับผมพบพ้อกับบ่าวนอนนาชาแนลนะครับผมเมื่อนี้ รถมารับส่งของกองซุมล็อตแรกนะครับเนาะ 3,000 กองขึ้นรถต้องเอารถไงมันมาเอาพี่น้อง
เดี๋ยวเบิ่งรถบุ้ย
เพิ่นมาตั้งแต่
อลังการ
พี่น้องเพิ่นมาตั้งแต่เช้าแล้วตอนนี้กำลังลำเลียงขนส่ง นำส่งผู้โชคดีเนาะครับเนาะ
มารอบเดียวคือจบเลย เอาไปเต็มคันรถไปรอบเดียว
เพราะว่ามันสิบ่ได้ตกหล่นคือล็อตแรกส่งให้เบิดเลย แล้วก็อีกล็อต น่าจะเป็นหมื่นเนาะพี่น้อง
ให้มันแล้วไปภายในมื้อนี้ บอกรถเพิ่นเอามาอีกสองคันรถมื้ออื่น
กะเร่งแพ็คเร่งส่งอยู่เนาะครับเนาะ ตอนนี้เนาะ แต่รับประกันเนี่ย ได้ไวได้ชัวร์แน่นอนครับพี่น้อง
ไป เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างหลัง
ไอ้เดี๋ยว
นี่นะคะ กำลังเรียงกล่องขึ้นไปนะคะ กล่องน้อยๆ นี้บ่น้อยแต่กล่องเด้อค่ะ ของข้างในรับรองว่าจุกแน่นอน เปิดออกมานี่ต้องจุกแน่นอนนะคะ แล้วก็รอลุ้นรางวัลข้างในกล่องได้เลยนะคะ ตื่นเต้นเด้กับรางวัลไง
ผู้ใดสิได้เนาะ
ลุ้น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  เพิ่นลุ้น มันบ่ฮ้องอยู่ในกล่องเด้องวดอ่ะ <laughs> โอ้ย ล่าสุดได้ประกาศอันรับซื้อวัวแล้วนะคะ ล่าสุดเพิ่นอยากได้เพิ่มนะคะ ใครที่อยากได้กล่องสุ่มผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ให้เข้าไปที่เพจบ่าวอุดรพาเพลินนะคะ แล้วก็เข้าไปคอมเมนต์ใต้ไลฟ์สดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ให้พิมพ์คำว่านอหนูเท่ากับ 1 นอหนูเท่ากับ 2 นะคะ ถ้าอยากได้ 5 6 10 กล่องกะนอหนูเท่ากับ 5 นอหนูเท่ากับ 6 นะคะ กล่องละ 499 บาทนะคะ F กี่กล่องก็ไม่มีลิมิตนะคะ ผู้ใดอยากได้จักกล่องกะพิมพ์มาได้เลยนะคะ 499 นะคะ เราส่งออกวันต่อวันนะคะ อันนี้เป็นล็อตแรกนะคะล็อตแรกที่เราจะออกวันนี้นะคะ วันที่ 28 นะคะล็อตแรกที่จะออกไปวันนี้นะคะ อันนี้ห้องก็แล้วกล่องเดียวได้เนี่ย อันนี้ห้องก็แล้วกล่องเดียว สอง โอเคนะคะ อันนี้เพิ่งจะล็อตกล่องแรก เหลืออีกกล่องนึงค่ะนี่ เหลืออีกกล่องนึง นี่นะคะ และนี่รางวัล ล่อตาล่อใจเพิ่นก่อน นี่ค่ะนะคะ รางวัลในกล่องสุ่มเด้อพี่น้อง ผู้ใดที่อยากได้นะคะ ตอนนี้ รางวัลนี้กำลังทยอยออกนะคะ ผู้ใดที่อยากได้ F กล่องสุ่มนะคะ 499 บาท พิมพ์นอหนูเท่ากับ 1 นอหนูเท่ากับ 2 นะคะ ที่เพจบ่าวอุดรพาเพลินนะคะ ที่ไลฟ์สดหรือว่าลิงก์วิดีโอก็ได้นะคะ หรือทักมาสอบถามแอดมิน
เขาเลยบ่เห็น
อันไหน
อันนี้ละพวกของกินพวก ถ้วยนี่ละ
แถวละเท่าไหร่ ตั้งละ 15
กล่องสุ่มกล่องใจนะคะ พร้อมส่งนะคะ รถใหญ่มากๆ เลย มารับวันนี้ รอรับพรุ่งนี้ได้เลยนะคะ
เดี๋ยวผมต้องเช็คก่อนว่าเขาเป็นลูกค้า VIP ของสาขานั้นไหม เป็น VIP ของลูกค้าสาขานั้น ได้ ได้ เดี๋ยวลูกค้าทิ้งเลขพัสดุไว้เลยครับ เดี๋ยวผมกลับไป เดี๋ยวผมไปดูให้ครับ
ต่อเนื่องพี่น้อง ต่อเนื่องมื้อนี้อัปเดตให้เบิ่งรอบๆ มื้อนี้นะครับเนาะ หลังคาเตรียมมุงแล้วครับพี่น้อง สิ่งที่รอเขาคอยมาโดน กล่องสุ่มก็ต้องเฮ็ด อาคารสถานที่ พัดโลงก็ต้องตรวจตา ตอนนี้พาพี่น้องมาอัปเดตนำกันครับ ตอนนี้ช่างเพิ่นมามุงหลังคาเนาะครับผม เพราะว่าเพิ่นปูกระเบื้องแล้ว ด้านล่าง ด้านห้องโถงใหญ่เนาะ ปูกระเบื้องแล้ว อย่างที่ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งอะนะครับเนาะ นี่หลังคาตอนนี้เพิ่นก็เอาขึ้นไปเรียงไว้แล้วนะครับ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเริ่มขั้นตอนการมุงเลย ตอนนี้พนักงานเพิ่นก็พักกินข้าวนะครับผม พักกินข้าวซา นี่ เพิ่นปูกระเบื้องแล้วเพิ่นก็ปิด ช่างมันพักกินข้าวก่อนนะครับเนาะ นี่ ปูกระเบื้องแล้วเพิ่นเอาผ้ามาปูไป นี่สิเริ่มก่อกระเบื้องดีครับ ฝนมันก็ยังสิบ่สาดลงเนาะ ยามฝนมันตกแฮงลงมา มันก็ไปขังเต็มเบิดข้างใต้ เดี๋ยวพาย่างลงไปเบิ่งข้างล่างจักหน่อยนะครับเนาะ สำหรับคาเฟ่นาริตาเฮา ตอนนี้ก็วันที่ 28 28 เนาะครับเนาะ อีก 2 มื้อ 29 30 เดี๋ยวเตรียมงานวันที่ 1 นี่รถใหญ่พี่น้อง รถใหญ่มารับสินค้า อันนี้รถน้องแมนกับแม่ต้อยเนาะครับเนาะ สิออกไปซื้อของตลาดมาไว้สู่ทีมงานกินนะครับเนาะ ไว้สู่ทีมงานกิน เลื่อนรถบ่ บ่ เดี๋ยวไอ้ขยับรถถอยออกมาเนี่ย เดี๋ยวไอ้อาจจะขึ้นไปขยับนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาสิซ่อมเต็นท์เดินนั่นนะ เดี๋ยวย่างเอาเบิ่งด้านหลังคาเฟ่ รถแมคโครมีการก่อสร้างอีกบ่ ตอนนี้ทางทีมงานเราก็ทางคนก็บ่ทันได้ตื่นเนาะครับเนาะ
ไอ้บ่าว
มาพ้อแต่สองเฒ่าเว้ย
น้ำหาอ้ายเจ้าเศร้าบุญจักเคยอยู่ไส
โอ้ย เมื่อคืนนี่ตี 5 ไปนอน
เขาอันฝากซื้ออันบัตรนาฬิกาเนี่ย
ฮะ ไปซื้อในเพจ ไปซื้อในเพจ
เฮ็ดบ่เป็น
ช่างแอร์ในตำนานครับพี่น้อง
แน่ ผมไม่เล็กนะครับ
<laughs> เอาละ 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 เขายังซื้อแห่งลาอยู่ ซื้อแห่งซื้อแห่งซา เออ <laughs> จ้า <laughs> ตอนนี้เฮ็ดด้านคลอง เฮ็ดคลองเนาะครับเนาะ คลองระบายน้ำ คลองระบายน้ำ เพราะว่าการเซาะลงไป เพราะว่ามันเป็นที่ค่อยเนาะครับ ที่เห็นที่บ่าวถ่ายเบิ่งเที่ยวนั้นว่ามันเซาะดินเข้าทางหน้าเนาะครับเนาะ มันเกิด เพราะว่ามันเป็นที่ลุ่ม หม่องนี้มันเป็นที่ลุ่ม น้ำมันก็มารวมกันอยู่หม่องนี้เบิด ก็ตอนนี้ก็ทำการเฮ็ดเป็นรางเนาะครับ เฮ็ดเป็นรางท่อระบายน้ำ รางท่อระบายน้ำ ก็นี่ ตอนนี้ช่างเพิ่นก็มาปรับที่ปรับทางเพื่อที่ว่าเพิ่นสิ ไอ้
ได้บ่นี่
ได้ครับ โอ้ย ไอ้ข้างในได้ ฮะ
ยายจะลากตีน
อ๋อ ละนี่ครับ ล้างตีนตรงนี้ได้ครับ มีก๊อกอยู่ครับยาย นี่ยายเพิ่นมาคาเฟ่นะ อ๋อ
มันลงที่ตัวมึง
อ๋อ นั่น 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 น้ำมาบ่ล่ะเฮา ตอนนี้ก็มี FC มีหยังเพิ่นมาชิมกาแฟชิมหยังนะครับเนาะ บรรยากาศตอนนี้ก็เดี๋ยวก็ปรับที่ปรับทางที่ถนนเข้ามามันจั่งสะดวกสบาย เพราะมันติดไอ้ มันขี้ตมขี้หยังเนาะ ฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ กะนี่ อันนี้กะได้แล้ว อันนี้ก็แล้ว ปรับที่ปรับทาง รถแมคโครเคลียร์ออกเบิดแล้วพี่น้องเนาะ แปลนสวยงามครับ แปลนสวยงาม แปลนสวยงาม เฮ็ดเป็นสาเป็นอะไร แต่ว่าก็สิถมอยู่นะพี่น้อง เดี๋ยวให้รถแมคโครปรับให้มันดูดี บ่ฮกบ่หยังเนาะ อันนี้ห้องทีมงานก็ลงมาอยู่นี่ก็แทบสิทุกคนแล้วล่ะครับ มาอยู่แทบสิทุกคนแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว บ่อยากเห็นหน้าโดน
ผมไม่เล็กนะครับ
<laughs> ห้องแอร์ครับ อันนี้ก็ติดห้องแอร์ ย้ายแอร์กันอยู่เนาะครับ ช่วงนี้ก็บ่ทันได้กลับบ้านกลับซองครับ ทีมงานเฮาก็เลยส่วนหนึ่งก็ต้องเฮ็ดฉากเฮ็ดไอ้ชุดเนาะครับเนาะ แล้วก็ซ้อมเต้นอีก ก็เลยบ่ทันได้มีไผกลับนะครับเนาะ เอา บัดนี้เฮาก็สิไปเบิ่งกล่องสุ่มเฮาต่อเนาะครับเนาะ ก็แบบมาถ่ายบรรยากาศ ถ่ายกิจกรรมของทีมงานให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ก่อนสิเริ่มงาน เพราะว่าตอนนี้ก็ถ่าเพิ่นขนของขึ้นรถ จ้า แนวกินมื้อนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ต้มปลา ต้มส้ม เดี๋ยวสิมาโดนครับ เดี๋ยวสิมาโดน ทีมงานแม่ครัวเฮาครับ ผู้อยู่เบื้องหลังครับ นอนพักผ่อน นอนพักผ่อนครับ กะนี่ครับพี่น้อง กะขนส่งตอนนี้ก็เริ่มทยอยส่ง กะสิเบิดแล้วล่ะครับ สิแล้วแล้วล่ะ เฮาก็สิได้ลุยงานต่อ ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นได้ไปสั่งของซื้อของต่อเนาะ
ไปพี่ขึ้นไปเลย
มายืนคุมงานจ้ะนี่